สวัสดีจ้า ทุกคน วันนี้พี่อ๋อยมาฟาร์ม อ่า จะเข้าหน้าหนาวแล้ว จะพาไปดูข้าวโพด ตอนนี้เหลืองทุ่งเห็นไหม ทุ่งสีเหลืองทองไปหมดเลย เนี่ยน่ะ เดี๋ยว ก็จะเข้าหน้าเก็บเกี่ยวแล้ว จำได้ไหมเอ่ยที่พี่อ๋อยพามาเก็บข้าวโพด เก็บข้าวโพดที่เป็นตั้ง ตั้งแต่แรกๆเลยที่ว่าเริ่มปลูกข้าวโพดกันต้นเล็กๆจนโตมาเป็นข้าวโพดอ่อนข้าวโพดฝักใหญ่ อ่าแล้วตอนนี้ นี่จะเป็นคลิปที่ การเจริญเติบโตของข้าวโพด เนี่ยเดี๋ยวพอ นี่มันสูงมันสูงท่วมหัวพี่อ๋อยไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยมันเหลืองไปหมดเห็นไหม ทุ่งเหลืองเลยวันนี้อากาศรู้สึกว่าเหมือน ฟ้าครึ้มๆแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่เห็นไหม ทุ่งเหลืองไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเก็บเกี่ยวแล้วมันก็จะ เอ่อ เรียบเป็นหน้ากรองไปเลย เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ พี่อ๋อยพาเคยพามาดูใกล้ๆนะตอนเก็บ ตอนเก็บเป็นข้าวโพดฝักนะ แล้วดูตอนนี้สิ เห็นไหมเนี่ย เหลืองไปหมด เหลืองไปหมดอันนี้ดู ถ่ายแบบว่าใกล้เลยนะเดี๋ยวพอ เพราะว่าที่นี่น่ะมันจะต้องใช้ เป็นรถ เขาเรียกรถอะไรนะรถ แบบ เก็บเกี่ยวอ่ะคันใหญ่มากๆเลยนะ ที่จะเก็บเกี่ยวเพราะว่ามันเป็นทุ่งทุ่งมันกว้างมากเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ในตรง ที่พี่อ๋อยถ่ายนี่คือในพื้นที่บริเวณ อ่าของเรา คือเราจะ ไม่ได้เป็นคนปลูกเองแต่เราให้ คนเขาเช่าพื้นที่เพียงแต่วันนี้มาดูแล ตอนแรกนึกว่าเขาจะมาเก็บเกี่ยว แฟนเขาบอก วันนี้อากาศดีไงบางทีถ้าอากาศมันร้อนมากๆพี่อ๋อยเข้ามาแล้วแบบมันจะ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เนี่ยดูสิ มันเหลือง นี่มันเป็นข้าวโพดที่เวลาเขาเก็บเกี่ยวนะ อ่าแล้วเขาก็จะไปเอา เดี๋ยวพี่อ๋อยจะให้ดูใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้เราทานไม่ได้แล้วนะ คือเนี่ย อันเนี้ย เขาจะต้องมีเครื่องเอาออกจากฝักด้วยนะอ่า เนี่ย เดี๋ยวพี่อ๋อยอาจจะเก็บไป สักนิดหน่อยเพราะว่าแถวบ้านมันมีกระรอก เขาชอบเขาชอบกิน พี่อ๋อยจะเก็บไปให้เขากิน เพราะว่าข้าวโพดพวกนี้บางทีตามร้านน่ะเขาจะมีขาย เป็นถุงถุงละสิบเหรียญ ถุงหนึ่งตั้งสามร้อยกว่าบาทแพง เรามาเก็บเอาที่นี่เอา เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นข้าวโพดที่เอาไว้เลี้ยงสัตว์ นะจ๊ะ เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นข้าวโพดที่ทาน ข้าวโพดที่ทานนั้นเราเก็บ กินไปตั้งนานละ นี่มัน ไม่มีหมดหมดหน้าข้าวโพดที่คนจะทานแล้วตอนนี้คือเขาจะเก็บ เอาไว้ ให้เพราะที่นี่เขาเลี้ยงพวกวัวนมไง เนี่ยแล้วก็ ไอ ต้นเนี้ย ต้นวอลนัทเนี่ย ลูกมันเริ่มหล่นละ บางทีเพื่อนเขาจะเก็บ เนี่ย มันจะต้องรอให้เหลืองแบบนี้นะจะต้องรอให้เหลืองแบบนี้นะ แล้วก็แคะข้างในออกมา เดี๋ยวพี่อ๋อยไม่รู้จะแคะออกมายังไงอุ้ยมันร่วงเยอะมากเลยคราวที่แล้วยังเขียวอยู่เลย คือพี่อ๋อยจะมาทำ แค่ เอ่อ การ เติบโตของข้าวโพดให้ดูเนี่ย จำได้ไหมเอ่ยพี่อ๋อยพามาเดินตั้งแต่ยังเล็กๆตอนนี้ก็ หมดอายุไขของข้าวโพดพอเขาเก็บเกี่ยวเสร็จเขาก็ มันก็เข้าหน้าหนาวใช่ไหม นี่ก็เดือนตุลาแล้ว เนี่ยตุลาละ เนี่ยพี่อ๋อยก็จะพาเดินเหมือนเดิมเห็นไหมจำได้ไหม เนี่ย เดี๋ยวพอเขาเก็บเกี่ยวมันก็จะเป็นทุ่งโล่งๆเลยนะ ทุ่งโล่งๆ แล้วก็นู่นกว่าจะทำอีกทีนึงก็ประมาณ มีนาเมษา ช่วงเข้าซัมเมอร์อย่างนั้นน่ะประมาณแบบนี้แหละ เนี่ย พี่อ๋อยคือมาถ่ายให้ดูนิดนึง ว่าเนี่ย เห็นไหมมันเหลืองหมดแล้ว เนี่ย เหลืองหมดเลย เหลืองทอง ทานไม่ได้แล้วนะ คือ เนี่ย พอเขาเก็บเกี่ยวหมดมันก็จะเป็นทุ่งโล่งๆ แล้วเขาก็จะหมุนเวียนบางทีเขาอาจจะ เปลี่ยนจากข้าวโพดตรงนี้ เปลี่ยนเป็นปลูกถั่ว อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เห็นไหม วันนี้อากาศแบบครึ้มๆ เหมือนกับว่า ฝนฟ้าจะตกแต่ก็ ยังร้อนสำหรับพี่อ๋อยนะ สบายดีทุกคนเนาะ วันนี้พี่อ๋อยก็ เข้ามาในฟาร์ม นานๆจะเข้ามาทีอ่ะ นี่พี่อ๋อยจะพาเดิน พาเดินเหมือนตอนมา ใหม่ๆ คงจำได้ ถ้าย้อนไปดูคลิป แรกๆของพี่อ๋อยที่พาเข้าเข้ามาในฟาร์ม เห็นไหม เนี่ย คือมันจะเป็นทุ่ง ทุ่งข้าวโพด เห็นไหม บางที่เขาก็เก็บเกี่ยวแล้ว เนี่ย วันนี้พี่อ๋อยก็เลย ออกมาข้างนอกเห็นไหม เดี๋ยวพอหน้าหนาวตรงนี้มันก็จะขาวโพลนไปหมด อ่า เห็นไหม ต้นไม้ใบไม้เริ่ม เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ตอนนี้ออกเป็น เหลืองเหลืองเขียวเขียวแล้ว เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ออกเป็นเหลืองเหลืองเขียวเขียวแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เนี่ย นี่ช่วงหน้า ตรงหน้าฟาร์ม เนี่ย ตั้งแต่ ที่เคยถ่ายให้ดู อืม เพราะว่าพี่อ๋อยกลับเมืองไทยทุกหน้า หน้าหนาวที่เนี่ย แต่ไม่รู้ปีนี้จะ ได้กลับหรืออาจจะดูก่อนว่า อาจจะเป็นช่วง ต้นปีหรือยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม เนี่ยการเจริญเติบโต อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นถนนลูกรัง เห็นไหม ตรงนี้เขาก็ยังไม่เก็บเกี่ยวเลย เนี่ยเห็นไหม ดูสิเนี่ย ข้าวโพด ที่นี่เขาก็จะปลูกกันดี เพราะว่ามันเป็น เนี่ย เห็นไหมคะ ทุ่งเหลืองทองเลย เห็นไหม อ่ะ อันนี้ของ เพื่อนบ้าน ตรงนี้คือของฝั่งเราตั้งแต่มีรั้วสีขาว เนี่ย เป็นพื้นที่ ของเราเอง แล้วที่ เขาปลูกก็ คนเขาเช่ามานานแล้ว เช่าตั้งแต่รุ่น พ่อรุ่นแม่ของสามี ก็ยังเช่าอยู่ เราก็ดูแลไป แฟนสามีเขาก็มาดูแล ทำความสะอาดดู อะไร ทุกอย่าง ตัดย่งตัดหญ้า หญ้าในนี้ก็ต้องตัดเองนะ สามีตัดเอง บางทีเคยเจอลูกกวางอ่ะ วิ่ง วิ่งเข้ามา ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้ บางทีก็เจอ บางทีก็ไม่เจอ เออ พี่อ๋อยเอาต้นตะไคร้มาปลูก เออขึ้นว่ะ <laughs> ดูสิ เนี่ยตะไคร้นะตะไคร้ตะไคร้ เนี่ยต้นตะไคร้ ปลูกเมื่อตอน นึกว่ามันจะไม่รอด เออรอดเนาะ <laughs> เนี่ยปลูกง่าย ก็ไม่มีอะไรคือพี่อ๋อยจะพามาดูว่าเนี่ย อ่า มากับแฟนสองคน แฟนเขาก็ ทำนู่นนี่นั่น ช่วงนี้ไอ้ ลูกวอลนัทนี่หล่น เดี๋ยวเขาก็ต้องมาเก็บกันเนี่ย มันกินได้นะ ข้างในเนี่ยกินได้แต่เราต้องไปทุบ ไม่รู้เขากินกันยังไง ดูสินะบางทีเนี่ยร่วงร่วงกันเป็นกองเลย เนี่ยสงสัยแฟนเขาเอามากองไว้ ดูสินะ เนี่ย เนี่ยเอามากองไว้ เก็บเป็นโอ้โห เป็นหลายถังเลยแหละ บางคนเขาทาน แต่เรา พี่อ๋อยไม่ได้มานั่งเก็บอะไรอย่างนี้ เรากินเราซื้อแบบสำเร็จไง เนี่ยเห็นไหม นี่ก็ ที่เป็นเก็บ รถแท็กต้องแท็กเตอร์ เนี่ยเห็นไหม พี่อ๋อยจะเข้ามาช่วง อาจจะบางที ปีหนึ่งหนหรือสองหนแต่แฟนน่ะเข้ามาบางทีเกือบ ทุกครั้ง อันนี้ในข้างใน เนี่ย เป็นรถแทรกเตอร์โอ้ย ก็ยังใช้ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับรถเขาเรียกรถ เอ ที วี เอาไว้ขับเวลาเรา เหมือน เหมือนเราขับมอไซค์อย่างนั้นแหละ เลาะทางนู้นเลาะทางเล็กทางอะไรอย่างนี้ไง เห็นไหม อืม นี่แหละ ตรงนี้เขาก็แฟนเขาเอาไว้เผา ช่วงนี้มันต้นไม้มันก็จะเริ่มขึ้นรกๆหมดแล้ว เพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาว ก็เลยไม่ได้ทำอะไรให้ ให้มันนั่นสักสักเท่าไหร่ นะคะ โอเค อย่างงั้นพี่อ๋อย เอาไว้แค่นี้แล้วยังไง พี่อ๋อยจะ ถ่ายให้ดู คลิปหน้าต่อไปนะ แล้วยังไงก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพ นะคะ รักทุกคน โอเค เอาไว้แค่นี้นะคะ โอเคค่ะ บายนะคะ